ครับสวัสดีครับ จากที่หายหน้าหายตาไปนานครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ดูกันหน่อย พอดีเดินมาใส่น้ำวัวครับก็เจอ วัว ถ่ายเป็นเลือดเป็นเลือดเป็นมูกนะครับก็เลยลงมาดูในคอก เดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าตัวไหน นี่ครับ เราก็เจอกองเลือดแล้วครับนี่อย่างนี้ ก็มีแมงวันตอมอยู่ ก็ลงมาดูครับ อย่างนี้ไม่ถ่ายเป็นน้ำนะครับแต่ว่ามี เลือดออกมาด้วย เป็นริมๆเลือด เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวไหนครับเดินดูก่อน คอกนี้ก็เลี้ยงมาได้ สองเดือนสิบแปดวันแล้วครับ สองเดือนสิบแปดวันแล้ว เริ่มอ้วนแล้วครับ จะดูครับว่าตัวไหนมัน ถ่ายออกมาแล้วมีเลือดติดมาด้วยเดี๋ยวต้องดูตามตูดมานี่ครับ ตัวไหนที่ตูดแดงๆก็น่าจะเป็นตัวนั้น ห้องนี้ก็ซื้อมา เข้าตอนซากก็ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับทำยาเสร็จพร้อมทำยานะครับของนี้ ครับก็เลี้ยงหมาสองเดือนฟ้าแล้วครับ เริ่มจะอ้วน ก็มีตัวนี้แล้วครับไม่อ้วนแต่เขาเนี่ย นี่ครับตัวนี้ไม่ยอมอ้วนกิน กินไม่ค่อยเก่งครับเหมือนแต่ว่า จะกินอะไรเข้าไปในท้องเราก็ไม่รู้ครับวัวตัวนี้ลักษณะก็ดูดีแล้วครับ แต่ไม่อ้วนตัวอื่นเขาก็อ้วนกันหมดแล้วครับ อ้วนกันหมดแล้ว มีตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวก่อนนะครับเดินดูตัวที่ว่าถ่ายมีเลือดติดก่อนครับ นี่ผมนี้ก็อ้วนหมดแล้ว คอกนี้ก็มี ยี่สิบตัวครับ ไม่รวมคอกนู้นนะครับไม่รวมคอกนู้น คอกนี้คอกเดียว ตอนนี้แยกเป็นคอกคอกครับ ไซส์นี้ไซส์เล็กฝ่าไซส์นู้น นี่ครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับ เพราะมีเลือดติด มีเลือดติดที่โคนโคนห่างตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูอีกครั้งนึงว่าเวลาเขาถ่ายหรือว่าขี้ออกมาใหม่ จะเป็นตัวไหนแน่ครับ แต่ตัวนี้ลักษณะน่าจะใกล้เคียง ใกล้เคียงตัวนี้ครับ ถ้าเราเห็นแล้วฉีดยามันก็จะหายทันครับ แต่ถ้าว่าเราปล่อยไว้จน มันถ่ายเยอะเลือดไหล คักน่องมาเลยนี่ก็ ค่อนข้างจะช้าหน่อย ครับก็เลี้ยงหมาตอนนี้ก็ให้กิน อาหารเรื่อยๆครับ วันละ แปดโหลต่อตัวตอนนี้ ยังไม่เร่งเท่าไหร่ครับเพราะว่า ราคาไม่ดีครับราคาวัวเนื้อไม่ดี ตอนนี้ไม่ดีครับอย่างนี้เขาก็ซื้อกันแค่เก้าสิบ ห้าบาท เก้าสิบห้าบาท เก้าสิบหกบาท บางคนก็กดๆหน่อยก็เก้าสิบสองบาทก็มีครับตอนนี้แล้วแต่ ครับ นี่ก็ยังไม่ได้สามเดือนสองเดือนสิบแปดวันละ ก็ยังเลี้ยงไปได้อีก เดือนฟ้าครับยัง พอเลี้ยงไปได้เรื่อยๆ ก็ถามว่าราคาจะดีไหมข้างหน้าก็ยังไม่รู้ครับแต่เราก็เลี้ยง เพื่อว่าให้หัวมันโตขึ้น เราต้องเอาน้ำหนักมาช่วยครับ ถ้าเราขุนให้อ้วนเลยตอนนี้ ไม่น่าจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวมันเล็กครับ ของนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นก็ราคา กิโลมันแพงครับขายไปร้อยกับหนึ่งบาทแล้วก็ซื้อเข้าครับเลย ได้มาตัวเล็กๆอย่างนี้ครับสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาท ก็แพงอยู่ตอนนั้น ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนแล้วครับตอนนี้ไปทำมะนาวนอกฤดูอยู่ ก็เลย หยุดคลิปไปนาน นะครับ วันนี้ก็เลยมา ถ่ายคลิปกันให้ดูสักหน่อยว่าราคาวัวตัวนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าวัวสี่ร้อยฟาถึงห้าร้อยเขาก็ยังซื้อกันหนึ่งบาทหนึ่งร้อยหนึ่งบาท ประมาณนี้ครับ วัวสี่ร้อยฟาครับ ถ้าสามร้อยฟาก็อยู่เก้าห้าเก้าหก เก้าสี่แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะขายได้ครับ เดี๋ยวก็จะคอยดูไอ้ตัวนี้มันหน่อยครับ ว่าจะใช่ตัวนี้จริงไหม มันก็ไม่ยอม ขี้ให้ดูสักทีว่ามันใช่มันไหม ถ้าใช่ตอนเย็นเราก็ต้องฉีดยาให้ครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้อีกหลายวัน เดี๋ยวจะถ่ายเป็นเลือดเยอะ แล้วจะหายช้าครับ ลองไล่ให้ขี้มันก็ไม่ขี้ครับ นี่ครับตะลองพาไปดูนะครับก็มาลงคลิปอีกครั้งนะครับ ให้น้องๆเพื่อนๆที่ว่า เคยติดตามกันอยู่ ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าหัวไซส์นี้ซื้อมาราคานี้ แล้วก็ถึงเวลาขาย จะขายเท่าไหร่ยังไม่รู้เพราะราคาไม่ดีตอนนี้ครับ ก็เป็นของทุกปีแล้วครับ พอถึงมีนาเมษาอย่างนี้ ราคาวัวไม่ดีครับ ราคาไม่ดีเราก็ เลี้ยงกันไป เพราะมันมีอยู่แล้วครับคอกสำหรับคอกหรือว่า สถานที่ที่เราทำไว้นะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ตะลองพาไปดูนะครับขอบคุณครับ